สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวีวีนะคะ กับรถ Sprinter คันนี้ค่ะ Perfect สุดๆเลยนะคะ เราทำการเปลี่ยนแปลงชุดแต่งภายนอก และการแต่งภายในนะคะ จะบอกว่าหรูหราหมาเห่า แล้วก็ใหญ่โตไฮโซมากนะคะสำหรับใครนะคะที่มีรถ Sprinter อยู่แล้ว หรือว่ากำลังจะซื้อ Sprinter และอยากจะแปลงโฉม Sprinter นะคะ ให้ดู Luxury และ Premium นะคะวีวีขออนุญาตพาไปชมเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายนอกก่อนนะคะ เราแปลงโฉม Sprinter แบบนี้เลยนะคะ โลโก้เบนซ์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลายเนี่ยเป็นลายลูกศรประกอบกับมีไฟตรงนี้นะคะ และมี แอล อี ดี แบบนี้นะคะ รวมถึงไฟข้างล่างด้วย และถัดไปนะคะวิวีจะพามาดูล้อแม็ก เราทำการเปลี่ยนล้อแม็ก Sprinter ด้วย สามารถเลือกได้นะ จริงๆล้อแม็กของเรามีหลายแบบมากเลยแบบ อาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ดู simple แล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้สำหรับรถ Sprinter นะคะ คือบันได AutoStep เราติดตั้งนี้เลย เราติดตั้งนี้เลย คือแข็งแรงมากทุกคนอยากให้ดูเห็นปะเหมาะมากสำหรับใครนะคะที่มีคนผู้อาวุโส หรือว่ามีเด็กเล็ก ๆนะคะ บันไดนี้สำคัญมากหรือแม้กระทั่งรถตู้เบนซ์วีโต้หรืออะไรปกติ ก็จำเป็นนะวิวีขอแนะนำเลยนะคะ และ Sprinter เนี่ยรถของเขาค่อนข้างสูงหลังคาสูงนะคะ เหมาะมากเลยที่จะต้องมีอันนี้นะคะ สิ่งนี้คือดีที่สุดที่แข็งแรงที่สุดที่วิวีเคยทำมาเลยนะคะ และถัดไปไปดูชุดแต่งข้างหลังดีกว่า หลังจากแปลงโฉมเรียบร้อยแล้วเนี่ย พื้นที่ข้างหลังจะเป็นยังไงนะ นี่คือรูปร่างภายนอกของ Sprinter คันนี้นะคะ ยังคงมีพื้นที่ว่างเหลืออยู่เยอะมากนะคะสำหรับใครที่ชอบไปตีกอล์ฟไปต่างจังหวัด นี่คือพื้นที่ที่มีนะคะ ถ้ามีของเยอะหน่อยก็ปรับเบาะขึ้นได้ เราสามารถ control เบาะตรงนี้ได้เลยสำหรับคนขับรถ คุณไม่ต้องทำเอง หรือคุณจะทำเองก็กดง่ายมากนะ ทุกอย่างเป็นอิเล็กทรอนิกส์ automatic ทั้งหมด อันนี้คือเลื่อนไปได้อีกนะ Perfectly fit for family is kind of family car พื้นของเราเราเปลี่ยนยันถึงข้างหลัง แล้วก็เราวางรางเบาะค่ะ แบบนี้ นี่เบาะนี้มันปรับนอนได้ร้อยแปดสิบองศาทุกคน ขออภัยนะวันนี้เสียงวิวีก็ยังคงแหบเหมือนเดิมนะคะ เออจะโทษใครก็ไม่ได้นอกจาก พี เอ็ม สองจุดห้า หลังจากนี้เราไปทดลองข้างในดีกว่า ว่ามันจะสบายขนาดไหน Let's go เอาล่ะทุกคนวีวีพามาดูภายในของรถ Benz Sprinter คันนี้นะคะ มันใหญ่มากคือมันเหมือนอยู่บ้านหลังคา มันสูง แล้วก็แบบเบาะตัวนี้นิ่มสบายมาก แล้วหนังก็เป็นหนังแบบโคตรพรีเมียมอะคือนิ่มมากๆกว่าที่วีวีเคยทำมาเลยนะคะ คือนิ่มมากนะคะ เราสามารถเลือกสีได้เลือก pattern ของพื้น หรือว่าตัวจุดคอนโซลได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบยังไงนะคะ จะบอกว่าเราสามารถแบบ control เบาะด้วย control ตรงนี้นะคะ มีนวด มี ventilation ก็คือมีลมร้อนลมเย็น ปรับได้หมดนะคะ เหมือนปกตินะคะ แล้วก็ปรับได้แปดทิศทางเนาะ ขออนุญาตโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ มี legrest นะคะ ไปต่างจังหวัดคือสบายมากอะสบายจริงๆ หัวนะคะ ก็สามารถปรับให้ขึ้นลงได้ แบบนี้ เหมาะสำหรับคนสูง คนเตี้ยถ้าเตี้ยแบบวิวีก็คือต้องลงมาสุดอะ นี่นะคะ มีลมร้อนลมเย็นแบบสั่นได้หมดนะคะ เบาะคันนี้สามารถหมุน flip แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มองหน้าหากันได้เลยอะเหมาะสำหรับครอบครัวสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู เพียงกดแค่แบบไม่กี่ปุ่มนะ แต่ว่าก่อนอื่นก็คือเราจะต้องกดเบาะให้มันเลื่อนมาข้างหน้าก่อนเพื่อให้มัน flip ได้ง่ายขึ้นนะคะ เฮ้ยทำได้จริงๆด้วย ง่ายมากเลยอะว่ามันหมุนได้อย่างนี้เลยอะดื้อๆเหมือนเล่นรถไฟเหาะปะเมื่อกี้ไปคุยกับช่างเทคนิคมานิดนึง ตัวนี้เวลาเซตนะ เราต้องให้เวลากับเขานิดนึง วิวีอาจจะใจร้อนเกินไป คือเวลาปรับ unlock ของเบาะตรงนี้นะคะ มันอาจจะต้องรอสักพัก จนกว่าเบาะมันจะล็อกกลับมาตำแหน่งเดิมก่อน แล้วค่อยปรับอย่างอื่น วิวีอาจจะใจร้อนเกินไป เราก็จะปรับเบาะกลับไปที่เดิมแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววิวีจะโชว์ให้ดู แต่ระหว่างเรารอเบาะนะ โชว์นี้ให้ดูอย่างนึงคอนโซลนี้พิเศษมากเลยอะมันมีร่มด้วยคุณ เจ๋งมากสำหรับหน้าฝน ค่อนข้าง useful อ่ะ ก็คือใช้อะไรได้หลายอย่างมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบาะข้างหลังดีกว่า Let's go inside สำหรับเบาะหน้าคือเซอร์ไพรส์แล้วนะ เบาะหลังเซอร์ไพรส์กว่าก็คือ นอนดูดาว หลังคารถคันนี้นะคะ เป็นไฟแบบที่ไม่ได้มี starlight แต่ว่าหลายๆคนตอนนี้เริ่มฮิตก็เราสามารถทำได้ นี่เราก็นอนสบาย ไปเที่ยว มีความสุข คือดีสุดๆสุดๆสุดคือชอบอยากได้อยากออกรถคันนี้เองเลยแต่ว่าเงินมีไม่ถึงนี่ถ้าใครเอ็นดูวีวีนะคะ ก็มาอุดหนุนวีวีเยอะๆนะคะ คือแบบว่าอยากมีรถคันนี้มากเลยอะไปต่างจังหวัดคืออยู่ได้แบบสบายนี่คือเป็นจุดเก็บของนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีที่วางแก้ว cup holder แล้วก็ chargeless ก็คือ Wi-Fi charger นะคะแบบนี้ผนังข้างก็สามารถทำเป็นสีเดียวกับเบาะได้เลยนะคะ จุดคอนโซลเราก็จะ control ด้วยหน้าจอตรงนี้นะคะ ซึ่งเออแน่นอนโทรทัศน์สามารถเปิดปิดได้นะคะ มันจะช้านิดนึงก็วิวีก็โชว์ให้ประมาณนี้ ก็สำหรับคนขับรถแน่นอนใครซื้อ Sprinter คงไม่ขับเองบ่อยขนาดนั้นนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องมี partition จริงๆ นี่เป็นม่าน เห็นปะรถ Sprinter ก็จะมีม่านหนึ่งสองสามสี่ข้างแล้วก็ข้างหลัง มันไม่เปิดเลย มันเปิดแต่อันเนี้ย อันนี้ไม่เปิด อ๋อ กดผิดปุ่ม กดผิดปุ่ม ทุกคนสามารถทำเป็น storage ก็ได้ หรืออันนี้คือลูกค้าชอบทานชาในรถ ทานกาแฟก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น แบบนี้ หรือจะเปลี่ยนเป็นตู้เย็นก็ได้ ตรงนี้ก็มีเก็บของได้ มันค่อนข้างทำงานช้ามากเลย คงต้องเป็นแบบเป็นคนที่ใจเย็นสุดๆนะคะ วีวีอาจจะใจร้อนเกินไป ปรับสีได้ เห็นไหม ไฟในรถ หรือไฟข้างบนนี้ ไฟ warm หรือเปลี่ยนเป็นสีขาวได้ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้านิดนึง control ตรงนี้ได้เหมือนกัน สามารถนั่งแล้วก็ control ตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเค นี่ เห็นไฟนี่ไหม ไฟนี้ก็สวยนะ จริงๆแล้วมันเปลี่ยนสีได้ด้วย เวลาแตะ โหยทุกคนดูดิ คือมันยิ่งใหญ่มาก คือเหมือนอยู่บ้านเหมือนห้องห้องหนึ่งเลย ที่มีทุกอย่างครบถ้วนหมดหมดในรถคันเดียวเลยค่ะ ดูดิ กว้างโอโถง แล้วคุณดู คือเราสามารถเอาเบาะซีบอมาแบบ ทำอย่างนี้ได้เลยอะ คือเหมือนนอนอยู่บ้าน สบายสุดๆ ถ้าใครนะคะสนใจที่จะแปลงโฉม Sprinter แบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Mirage Audio ทุกสาขานะคะ ถ้าเป็น Mirage Audio ที่ศรีนครินทร์นะคะ ก็สามารถ add ไลน์ Mirage M I R A G E A U D I O ได้เลยนะคะ หรือสาขาราชพฤกษ์ก็ at sign มิราจราชพฤกษ์นะคะ ก็คือ M I R A G E R P ค่ะ หรือติดต่อได้ทุกช่องทางตั้งแต่เพจ Facebook แม้กระทั่งเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ก็ใครสนใจ แนะนำ Sprinter ค่ะ คันนี้คือยิ่งใหญ่อลังการที่สุดที่วิวีเคยทำมาเลยนะคะ คือแบบประทับใจ บ๊ายบาย